แล้วครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้าป๊อป สาม ดี นะครับ แล้วก็อยู่กับ Farming Simulator สิบเก้า ครับผม และวันนี้นะฮะอยู่กับเจ้าช้างนะครับผมนะวันนี้ อันนี้ก็ใครที่สนใจนะก็กิ่งกลางเข้ามาเลยครับผมเนาะเพจใต้คลิปนะตอนนี้ก็ยังปล่อยอยู่นะฮะโอเค วันนี้มาอัปเกรดนะครับผมนะ เป็นอ่าปากเกี่ยวข้าวโพดครับผมนะ ที่มันอ่าสามารถพับได้นะครับผมนะ วิธีการใช้งานนะครับผมนะ ก็น้องๆต้องลง Simple ไอ ซี ก่อนนะครับผมนะ ก็เข้าไปดูได้นะ เดี๋ยวผมจะอ่าใส่ตรงอ่ามุมขวาบนเนาะเป็นอ่าเครื่องหมายไอนะฮะ <laughs> ขวาบนเนาะเดี๋ยวคลิกเข้าไปได้เลยนะ ใครที่ไม่รู้วิธีอ่าโหลด Simple ไอ ซี นะผมนะมันต้องมี mod Simple ไอ ซี ก่อนนะครับผมถึงจะใช้งานได้นะ โอเค จากนั้นนะฮะเราก็มาที่ข้างๆตรงนี้นะครับผมนะ จะมีปุ่มตรงนี้นะฮะเป็นตัว X ครับผมเนาะเราต้องไปขยับไปใกล้ๆจนมันขึ้นสีแดงนี่ฮะแล้วคลิกซ้ายไปหนึ่งทีครับผมนะอ่าตัวนี้ก็จะกางออกมาอย่างนี้นะครับผมนะโอเคครับผมเดี๋ยวเรานะไปทดสอบระบบการเกี่ยวข้าวโพดกันเลยโอเคเดี๋ยวจะย้ายรถเนาะเราต้องเก็บก่อนนะมันจะติดนะครับผมนะโอเคมันยากนิดนึงนะครับผมนะต้องใกล้จริงๆนะขึ้นสีแดงนะครับผมนะจึ๊กนะฮะเรียบร้อยนะครับผมเอ๊ะไปย้ายรถกันเลยแหมวันนี้รถจอดหลายคันนะมาที่โชว์รูมครับวันนี้โอเคเดี๋ยวเราใช้เจ้าตัวนี้นะเทรลเลอร์สิบหกล้อนะครับผมคันนี้เลยนี่ก็เป็นรถของอ่าช่างแจ๊สเราเพื่อนกันนะผมนะใครสนใจอยากจะสั่งทำรถนะก็พิมพ์คำว่าแจ๊สเราเพื่อนกันไปได้ในช่อง YouTube เลยนะก็จะมีช่องของแจ๊สเราเพื่อนกันนะผมแล้วก็นะฮะไปเข้าไปติดต่ออ่าสั่งทำรถได้เลยนะราคาเป็นกันเองนะครับผมโอเคย้ายกันเลยย้ายกันเลยนะฮะอ่าจะเทสระบบเกี่ยวกับพวกการวันนี้นะกล้องขยับบ่อยนิดนึงเนาะตาลายนะครับทุกคนนะเดี๋ยวผมขออนุญาตปรับกล้องนิดนึงนะมันสักสี่สิบห้าแล้วกันนะฮะเลนมันแคบไปนะมันเวลาเราหมุนแล้วมันจะตาลายครับผม <laughs> โอเคช้าๆด้วยกันเนาะ อ่าถอยขึ้นนะครับช้าๆช้าๆเลยไม่ต้องรีบนะฮะทุกคน ใครที่เข้ามาใหม่เนาะฝากกดติดตามช่องน้าป๊อป สาม ดี ด้วยนะครับผมนะ จะมีรถใหม่ๆนะครับผมนะอัปเกรดตลอดตลอดนะไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับผมนะสำหรับช่องนี้นะ
Okay.
ว่าน้าป๊อปคือจักรวาลแห่งรถเกี่ยวนะครับผม <laughs> นะฮะเร็วๆนี้ก็ หนึ่งหมื่น ซับครับผมนะอย่าลืมนะผมนะจะแจกรถนะผมเนาะเป็นสมบุญพัฒนาตู้แอร์เลยทีเดียวนะผมนะ นะฮะโอเคคันนี้นะเหมาะกับการขนอ่ารถเกี่ยวข้าวโพดมากเลยนะฮะเพราะว่ามันมันยาวครับผมนะ มันยาวเนาะมันไม่ติดบันไดนะครับผมนะ เดี๋ยวสักครู่เนาะ โอเคลงจากรถเลยทีเดียวไปย้ายรถกัน นี่เราจะไปเกี่ยวข้าวโพดบนเขานะครับผมนะ เอ๊ะทำไมเสียงรถไม่ออก เอ๊ะเสียงแต่เป็นเสียงแต่เดิมนะฮะ ยังไม่ได้ต่อสายลมอ่ะสามชานะครับผม <laughs> โอเคตัวนี้เป็นอ่ารถแท็กรุ่นเก่าอยู่เนาะนะฮะ ราคาก็ตอนนี้ก็ราคา ลดอ่าลดราคานะครับผมติดต่อไปที่เพจล่างคลิปได้เลยนะ ถ้าใครสนใจเจ้าช้างตัวนี้นะผมนะเจ้าช้างไวไฟนะครับ ซื้อวันนี้นะผมแถมปากข้าวโพดเลยนะ มีปากเกี่ยวข้าวแล้วก็ปากข้าวโพดกันเลยทีเดียวนะครับผมนะปากด้วยแล้วกันโอเคนะฮะไปไปไป แชร์รถกันระวังรถไฟด้วยแล้วกันนะฮะ แล้วก็ฝากอีกหนึ่งช่องด้วยนะครับผมช่องน้าป๊อป สาม ดี เนาะเป็นช่อง mod ชื่อช่องว่า mod ไทยแลนด์นะครับผมนะแล้วก็ เว้นวรรคป๊อป สาม ดี ครับผมนะเป็นช่องสร้างสอนสร้างโมเดลนะครับผมนะ รถเกี่ยวโดยเฉพาะเลยนะฮะ ลองเข้าไปกดติดตามดูถ้าใครอยากจะลองทำดูเองนะครับผมนะฮะ
Okay.
ก็เข้าไปกด subscribe กดติดตามด้วยนะแล้วก็กดไลค์กด แชร์ให้ด้วยนะใครที่แบบ ชื่นชอบนะครับผม นะฮะสำหรับใครที่แบบว่าเอ้ยดูแล้วไม่ค่อยเข้าใจเนาะ อยากจะไปต่อยอดแบบยาวๆนะ อยากจะทำรถให้สวยๆแบบน้าป๊อปเลยนะ นะฮะก็ สมัครเรียนคอร์สได้เลยนะฮะตอนนี้รับ วี ไอ พี สิบท่านนะสอนแบบสดครับผมเนาะ หลังจากสิบท่านนะฮะก็จะเป็นแค่วิดีโอนะ ก็ เอาไป ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะ
Okay.
วันนี้เนาะเดี๋ยวอ่าตรงไหนเนาะนะฮะ ขึ้นไปบนเขาแล้วกัน เดี๋ยวดูแผนที่นิดนึงนะครับผมนะ โอเค เดี๋ยวปลูกข้าวโพดก่อนนะฮะ ผมลืมนะฮะ ไปกันเลย เอ๊ะ เสียงรถค่อนข้างเบาเนาะ ไม่ได้ยินเลยนะฮะ ตัวนี้เป็นแมปเดิมด้วยนะครับผมนะ แมปเดิมของ แมปแรกของเกม Farming นะ ใครที่แบบเข้าเกมมาใหม่นะ พอจะเจอกับแมปนี้เลยนะฮะ โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาต อ่า เสกข้าวโพดก่อนนิดนึงนะ ลืมกดไว้ครับเมื่อสักครู่นะ ขออภัยด้วยแล้วกันนะฮะ โอเค หมดเสกข้าวโพด เสกข้าวต่างๆนะ ก็เดี๋ยวจะสอนเนาะ อ่า ต้องลงมอดเสริมนะครับผมนะ ตัวนี้เนาะ นะฮะ ชื่อมอดตามนี้เลย easy นะฮะ easy level นะฮะ ถ้าแบบน้องๆสะดวกนะ ก็ไปค้นหาที่ Google ได้เลยนะ พิมพ์คำว่า อ่า มอด เอฟ เอส สิบเก้า นะผมตามด้วย easy ตัวนี้เลยนะ level นะฮะ development นะผมนะ ตามนี้เลยนะ โอเค โอเคครับผม เสกข้าวโพดเรียบร้อยแล้วนะ นี่เราลองเกี่ยวกันดูครับวันนี้กับปากข้าวโพดอัปเกรดนะครับผม โอเคเนาะ ไป เบาหรอพี่เบา จะตกรถอยู่แล้วเนี่ย เออ ปากข้าวโพดนี่ค่อนข้างใหญ่พอสมควรนะฮะ ซื้อที่ก่อนเนาะ แป๊บหนึ่งนะครับ สักครู่สักครู่ โอเคนะฮะ แม่เสียงโคตรเท่เลยนะฮะ ต่างอุ้มกัน เดี๋ยวลงมา เอ้ย กดผิดนะผมนะ ลงมากลางร่มด้วยนะ นะฮะ โอเค กลางร่มแล้ว แล้วก็มาเปิดตัวปากเกี่ยวนะครับผมนะ อืม นี่ค่อนข้างแบบ อ่ะ ตามนี้เลย <laughs> ไปทุกคน แหม เสียงแต่เนี่ยเท่มากเลยนะฮะ ลุยลุยลุย นี่นะครับผมปากเกี่ยวอัปเกรดนะครับผมนะใครที่แบบเป็นลูกค้าเก่าเนาะสามารถไปดาวน์โหลดได้เลยนะครับผมนะ ก็โชว์หลักฐานนะครับผมนะ ตัวนี้อัปเกรดฟรีเลยนะฮะสำหรับลูกค้าเก่านะใครที่สนใจเนาะ อยากจะซื้อไปเล่นนะครับผมนะปากข้าวโพดนี่แถมนะครับผมนะ เอาไปเล่นกันได้เลยนะทั้งเกี่ยวข้าวทั้งเกี่ยวข้าวโพดครับสนุกกันเลยทีเดียวนะครับผมนะ นะฮะในราคาที่ไม่แพงครับคันนี้เนาะ ติดต่อไปที่เพจได้เลยนะ ก็อยากให้ทุกคนสนับสนุนเจ้าของผลงานนะครับผมนะจะได้มีผลงานใหม่ๆออกมา เรื่อยๆนะครับผมนะ โอเคนะลุยกันต่อเลย เนี่ยเข้าในไปหน่อยนะเหลือนะ <laughs> เออนะฮะทุกคน เออ อ่ะเปิดไฟนะครับนี่นะ ไฟติดทุกดวงนะครับท่านผู้ชมนะฮะ แปลงนี้ใหญ่พอสมควรนะ เดี๋ยวมาเทสดูสักหนึ่งอุ้มแล้วกันนะครับผมเนาะจะได้ไม่ยาวเกินไปนะฮะ ก็เวลาเทสระบบงานเนาะระบบรถนะผมชอบแบบโล่งๆมากกว่านะฮะ ถ้าแมปสวยนี่ต้นไม้มันเยอะนะฮะ พอต้นไม้เยอะนี่เวลาเราหมุนกล้องเนี่ย <laughs> มันบังต้นไม้นะรู้สึกว่ามันเกะกะลูกตานะครับผมนะ <laughs> โอเคเนาะ แล้วแต่ชอบแล้วกันเนาะใครชอบแบบไหนก็ โหลดแมปนั้นเล่นไปเลยนะครับผมนะ ครับผมนี่โล่งๆเลยนะจะดีกว่านะครับ คันนี้ยังถือว่าแบบ อ่าผู้คนเรียกร้องมาอยู่นะครับผมนะเพราะว่าผมขายเรื่อยๆเลยคันนี้นะ นะฮะ นี่ ไม่ผิดหวังแน่นอนคันนี้นะ ควันมองไม่ค่อยเห็นนะ เฮ้ยทำไมควันมองไม่ค่อยเห็นนะ ควันรถออกหรือเปล่าเนี่ย เอ๊ะรู้สึกว่าควันรถไม่ออกนะฮะ ไปกันต่อไปกันต่อเดี๋ยวดูให้นะครับผมนะ เอ๊ะมาดูมุมมองภายในนะ รู้สึกว่ากล้องมันยื่นออกมาเยอะไปนะครับผมนะ มันปรับได้นะเราก็ อ่าใช้คำสั่งตัวนี้เลยนะฮะ กล้องได้นะฮะไปสัก แปดสิบครับผมนะกล้องมุมมองภายในนะ โอเคประมาณนี้ คิดว่าอ่าต้องขยับกล้องถอยหลังนิดนึงนะผมนะเพราะว่ามัน มันยังไงไม่รู้นะฮะผมว่ามันแคบไปโอเค วันนี้มาสักหนึ่งอุ้มเนาะเป็นการอ่ามารีวิวนะฮะปากเกี่ยวนะครับผมเนาะ ฮะคลิปจะไม่ยาวนะฮะช่วงหลังๆก็คลิปสั้นๆนะเดี๋ยวน้องๆจะเบื่อกันนะครับผมนะคลิปยาวไปก็ น่าเบื่อนะครับผมนะ
Okay.
<laughs> โอเคเรียบร้อยนะฮะเต็มแล้วฮะหนึ่งอุ้มครับผม โอเคขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมด้วยนะ นะฮะก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมนะสวัสดีนะครับ